มาหน่อย น้องเกม น้องเกมกำลังหกเดือนเด้อพี่น้องนี่ <laughs>
สบายดีไหมสบายดีก็
สบายดีแน่เห็นหยังเห็นหยังกับแมวเบิ้งเห็นหยังกับแมวอ้าย
โอ้ย
อย่าหยอกแมว <laughs> ความดื้อนะเฮ็ดที่เฮาหามาได้เนาะพี่น้องสิให้แม่น้องเกมแกงมื้อแลงเนาะเฮาสิค่อยเอาออกเนาะบ่อยากเทเพราะว่ามัน มันสิมุนแต่นี่ก็ถือมามันก็ยังมุนแหละเนาะอ่าตายเติบเบิ่งเฮ็ดบ่นะโอ้ยมุนไปนำเลยได้เด้นี่พ่อแม่พี่น้องได้มาแล้วเนาะเฮ็ด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ
<laughs>
นี่พอน้องเกมไปหาเห็ดมา
นี่ไปหามา
จะได้แกงให้เพื่อนกินแหละจะได้ไปล่างแหละ
เบิ่งสวยนี่พี่น้อง อ่าตอนนี้แม่น้องเกมสิมาแกงเห็ดสู่กินเนาะไปหามาใหม่ๆ
ผู้ดีได้ถ้วยหนึ่ง
ประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละพี่น้องไหนบ่หลายปานใดเนาะ
ได้บ่ล่ะฝนตกแน่ฝนลิ้นแน่
ตอนนี้ให้ ให้แม่น้องเกมไปล้างเห็ดกันเนาะอาติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องเอาเลยเนาะท่านผู้ชมและตอนนี้ก็เห็ดก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะเบิ่งเบิ่งเห็ดเฮาก็ล้างเรียบร้อยแล้วแม่น้ำขิงเออแม่น้ำขิงนี่บ่แม่นแม่น้ำขิงเนาะอันนี้ <laughs> แม่น้องเกมแม่แม่น้ำขิงนั่นแม่นเมียเบาร้อนเนาะ <laughs> ลืมข้าวพี่น้องล้างเรียบร้อยแล้วเฮานี่ก็ผักที่เฮาสิมาใส่ผักหยังผัก
ผัก อีตู
ผักอีตู่ผักอีผักอีตู่ลาวมีมะขามเออเดี๋ยวเฮาสิไปเก็บเก็บยอดยอดผักติ๋วพี่น้อง
ผักนางตู มันจะหอมหอม เดี๋ยวผักติ้วมาใส่น้ำ
เดี๋ยวบ่าวกีสิไปเก็บ
ข้างหม้อบ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อเพราะว่าน้ำในเห็ดมันสิออกเปื่อยออกมา
ผักติ๋วเนาะ ตอนนี้เฮาสิย่างไปเก็บผักติ๋วกันเนาะพี่น้องข้างเฮือนนี่แหละพี่น้องผักติ๋วเนาะหลายบ่อึดนี่ก็แม่นเบิดอันนี้ผักติ๋วเดี๋ยวเฮาสิเอาผักติ๋วผักติ๋วขาวเนาะพี่น้องที่มันแต่ว่าบ่ได้ไปคอยจอบนะมีแต่เขาจอบมาเอานี่นี่ผักติ๋วนี่เออนี่แหละ
ผักติ้วเอาไปใส่แกงเห็ดนะพี่น้อง
ติ๋ว ไปใส่แกงเห็ดเนาะ
เอาตัวอ่อนๆสักมันจะไม่ใช่
เอาบ่หลายดอกเอาจักสี่ห้ายอดพอแล้ว
ใส่บักขามน้ำ
เอามีมะขามนำเนี่ยน่ะ
น้ำมากินเสร็จ
อ่าไปนี่เด้นี่ยอดนี่
มันแดงป่ะจ๊ะ
เออก็ได้อยู่มันกับผักติ๋วพวกเดียวกันนะ
อันไหนมันต่างกัน
อ่ะ เอาก็ได้แล้วเนาะได้ผักติ๋วแล้วทุกท่านไปกลับกันเนาะ
ไหน
กลับกันได้เนาะ
อร่อย
ฮะ
เฮ็ดหม้อหนึ่ง ได้แล้วผักติ้วขาว
ผักติ้วขาวไปเมื่อ
ผักติ้วแดงกินบ่ได้บ่
ผักติ้วแดงมันสิเป็นขนพี่น้อง ผักเออผักติ้วแดงนะมันสิเป็นขนเขาสิบ่ค่อยกินเนาะมันเพราะมันขมแน่ ส่วนหลายเขาจะจะเอาผักติ้วแดงเนาะ บ่แม่นผักติ้วขาว เออบ่ผิดบ่ถูกเนาะ ฝนก็ตกเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อน แคมทางนี่เนาะ เอาเนาะทุกคนแต่ตอนนี้ก็หม้อเฮาพดแล้วเนาะ หม้อก็น้อยกว่าเตาน้อยหนึ่ง เฮาก็เริ่มสิเริ่มเอาเห็ดลงเนาะเห็ดก็ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง
ถือ
ล้างสะอาดคักแน่แล้ว เห็ดป่าพี่น้อง เริ่มเอาเห็ดลงเนาะเพราะว่าหม้อพดแล้ว
เดี๋ยวน้ำเห็ดก็ออกเอง
น้ำก็ บ่ใส่หลายปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสิมีน้ำเห็ดอีกแน่เนาะ
แกงเห็ดอยากให้มันนัวต้องมีข้าว
ต่อไปก็ ข้าวข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง
อืม บักขามเราเอาลงเลยเด้อ
เออมะขามมาลงได้ อย่าคนมันดีล่ะมันสิมุน
อย่ามันหมุน
เอาหยังลงบัดนี้
เออ
ต่อไปก็แม่น อันน้ำปลาแดกพี่น้อง
บ่ต้องถ่ายฮอดนี้
น้ำปลาแดก
บ่
เราตองเอาเนาะ
เพราะว่ามันสิมีหนอน
อ้าวมัน
<laughs>
ปลาแดกต้องมีหนอนพี่น้อง
มันนัวๆบ่ฮอดบ่วง
สองบ่วง
ไปตักหน่อยเดียวเด้
อ่าประมาณนี้เนาะ
อ่ะ ปรุงตามใจมัก
ก็
ผงชูรส
ของนัวพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย กินหลายหลายก็ผมหล่น เอาหยังอีกบัดนี้ โอ้ยเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกเห็ดน้ำหมาก
หาหม้อ
เห็ดข่าเห็ดดิน บัดนี้เราก็สิท่าหม้อพดอีกเนาะ หรือเราสิใส่ผักเลย
ใส่เลยก็ได้ตามใจมัก
ใส่ใส่ผักเลยเนาะผักติ้วพี่น้องไปเก็บมามื้อหนึ่งนี่เนาะ
ถ้ามัน
ก็ประมาณนี้แหละ
ถ้าหม้อ
ต่อไปก็แม่นการ ตำบักเผ็ดใส่พี่น้อง เอ้ยแม่น้องเกมตำบักเผ็ดใส่เนาะ ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องบักบักเผ็ดนี่ ต้องได้ใส่เนาะ
มันสิถึง
นี่
หม้อเราก็ฟดแล้วเด้
เออหม้อเราก็พดแล้วตอนนี้เนาะ
ถ้าเห็ดสุก
มีแต่รอท่า เห็ดสุก
เห็ดอิหยังคือเป็นสีแดง
เห็ดน้ำหมากเนาะ มันออกสีแดงเป็นเห็ดน้ำหมากเด้อพี่น้อง เห็ดมันสิเป็นแดงๆเนาะก็เป็นสีแนวนี้แหละ
อืม
ปิดใบต่อ ทำชามเบิ่งกันเด้อพี่น้อง นี่ สุกแล้วสุกแล้ว ตอนนี้เราก็สิเอาผักใส่เนาะ เขาเอิ้นผัก ผักอิหยังนี่
ผักอีตู่ผักนางตู่
ผักอีตู่ หรือผักนางตู่เว้าแบบสุภาพก็ผักนางตู่พี่น้อง แล้วเราก็จะปรุงเนาะ
ปรุงเลยก็ได้เด้อเพื่อให้ความมันหอมผักมันหอม
อ่า ความผักหอมๆเนาะ
หอม
เห็ดป่าธรรมชาติพี่น้อง แซ่บแซ่บเนาะ
ใส่น้อ เอ๊ะ <laughs> หม้อดะ
อิหยังล่ะ บ่ล่ะ
เห็ดปวก
เห็ดปวกพี่น้อง
แม่นบ่ เห็ดปวกบ่ตัวนี้
เออ ตักขึ้นมาโชว์ซื่อๆเนาะ
เอาลง
ไปติดตามตอนกินเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เราสิเทใส่ถ้วยไปกินนำกันเด้อพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อแกงเห็ดพี่น้อง อ้ายร้อนร้อน
นี่
หอมอีหลี
ได้ถ้วยหนึ่งอีหลี
ได้ถ้วยหนึ่งถ้วยน้อยหนึ่งพี่น้อง
ถ้วยกลางนี่แหละ
อ่า ไปเด้อพี่น้องไปกินนำกันเด้อ มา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  อ่ะมาแล้วเนาะพี่น้องนี่ แกงเห็ดร้อนร้อนพี่น้อง แกงเห็ดร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย แจ่วปลาแดกพี่น้อง แจ่วปลาแดก มาเด้อมาเด้อ พร้อมข้าวเหนียว เห็ดปวกพี่น้อง ร้อนร้อน อืมแซ่บอีหลี แมวมากินนำบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดร้อนร้อน แจ่วปลาแดกตำใหม่ใหม่ ตอนเห็ดปวกบักใหญ่พี่น้อง หวาน เห็ดปวก เห็ดข่าพี่น้อง เห็ดดินนะบ่แม่นเห็ดข่า
สบายดีเพื่อมาซิม
แม่น้องเกมมากินนำเนาะ
เห็ดปวก รักนะ แซ่บแซ่บ
แซ่บ พี่น้อง
กินนำค้าขายเครื่องนะพี่น้อง อยู่อยู่ในแล้ว
ตอนใหญ่ๆ เห็ดข่าเห็ดดิน
อุ้ย แจ่วปลาแดกกับแซ่บพี่น้อง ชอบแจ่วปลาแดก อืม
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งนำเนาะ เพื่อท่านจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปของเรา เป็นกำลังแรงใจพี่น้อง ติดตามเด้อคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้เนาะ ความลองเฮ็ดคลิปใหม่ ขอขอบใจเลย